ผมยังจำเรื่องราวในคืนนั้นได้เป็นอย่างดี ความรู้สึกหวาดกลัวที่แล่นผ่านขั้วหัวใจ เมื่อได้เผชิญหน้ากับอสุรกายตัวสูงใหญ่ ผิวขาวซีด ไม่มีใบหน้า และมีหนวดยุบยับออกมาจากข้างหลัง ผมรู้สึกเหมือนกับว่า อเวจีรอผมอยู่ แค่ปลายจมูก สเลนเดอร์แมน ผมลืมตาตื่นขึ้นมา เพราะเสียงคนหลายคนกำลังพูดคุยกันดังอื้ออึงอยู่ใกล้ๆ แล้วผมก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่าตัวเองกำลังนอนแผ่หราอยู่บนพื้นหญ้าแกมหิมะที่เย็นเฉียบ ภายในสนามเด็กเล่นของหมู่บ้าน รอบๆข้าง มีพ่อกับแม่และเพื่อนบ้านรายล้อมผมอยู่ ทุกคน